GrandPiece ออนไลน์ ภารกิจปราบพลเอกฟูจิโทระ ดันเจี้ยนวาเลนไทน์สุดโหด เรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามรับชมกันได้เลย กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในเกม GrandPiece เหมือนเดิม ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือเราจะทำงานกินผลน้ำแข็ง แต่ตอนนี้คือผมยังอยู่ที่หน้าเอเนลอยู่ เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเข้ามามันมีการ bug เอเนลเกิดขึ้นเสียงโคตรดัง ลองดู งงอะดิเสียงอะไร หันไปดูนี่สิ คือถ้าไม้ตายของไอเอเนลเนี่ย มัน bug อยู่เว้ย bug แบบไม่หายไปอ่ะ อยู่ค้างเอาไว้อย่างเงี้ย ใครก็ไม่รู้ว่าทำไว้ เป็นก้อนดำๆกลมๆ งงเลยทีเดียวและเสียงโคตรดัง คือไอ้ก้อนเอเนลมันก็ยืนเฉยๆนะ ยืนอยู่ตรงจุดเกิดมัน แต่ถ้าไม่ตายมาไม่หยุดเลย ช่างหัวเอเนลมันดีกว่า ได้เวลาเปลี่ยนมาใช้ผลน้ำแข็ง อย่างแรกเลย เราต้องทำการซื้อที่ลบผลมาก่อน ซึ่งเหมือนเดิมแน่นอนใช้ Robux อยู่แล้ว ไอ้เกมบ้านี่เปลือง Robux ชีพหาย เรียบร้อยหลังจากที่เราทำการซื้อ Dark Root ออกมา ก็ทำการหยิบ Dark Root ออกมากิน แล้วก็แน่นอน การที่เราจะกิน Dark Root ได้นั้น เราก็ต้องอ้วกแตกอยู่แล้ว หลังจากที่ล้างผลเสร็จก็ได้เวลาของผลน้ำแข็ง ได้เวลาอ้วกแตกรอบที่2แล้ว อ้วกบ่อยขนาดนี้ไปหาหมอก่อนไหม ในตอนนี้เราเป็นผู้ใช้พลังของผลน้ำแข็งแล้ว ขอลอง skill กันหน่อย skill แต่ละ skill ของผลน้ำแข็งมันเท่ใช้ได้ เอ้ยเมื่อกี้มีจักรยานด้วย ขอลอง skill Z สุดยอด skill X เราเป็นยังไงบ้าง โอ้เรียกดาบออกมา แล้วก็ตวัดดาบไป แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าด้วย แล้วก็ท่าไม้ตายของเรา Ice Age โคตรดี โคตรอลังการ skill โคตรสวย ได้เวลามุ่งหน้าไปก่อนต่อไป ทำการปั่นจักรยานลงน้ำ เพราะว่าผลน้ำแข็งนี่น่าจะอยู่บนน้ำได้นะ จากทรง ทะยานลงไปเลย แล้วก็เรียบร้อย ติดบั๊กใต้ดินกันเลยทีเดียวเชียว เราที่เริ่มไม่มั่นใจ ขอลองเดินบนน้ำหน่อยว่าผลน้ำแข็งมันเดินบนน้ำได้หรือเปล่า เพราะเมื่อกี้เราจมน้ำแต่มันก็เดินได้นี่หว่า ทำไมเมื่อกี้เราถึงจมน้ำวะ ทำการเช็คทิศทางเกาะต่อไป เราต้องมุ่งหน้าไปทางที่ NW หลังจากนั้นก็เรียกจักรยานคู่ใจออกมา แล้วก็ปั่นไปทางที่ NW เลยเพื่อไปหาฟูจิโทระ ปั่นไปเรื่อยๆ เน้นชิลไม่เน้นเร็ว ปั่นไปปั่นมามาเจอพื้นที่ที่มีฝนตกซะงั้น รู้สึกว่าไม่น่าใช่และเราน่าจะมาไกลเกินไป ผมก็เลยทำการหยุดปั่นหยิบ log pose ของเกาะอาลองออกมา แล้วก็ใช่หลงทางจริงด้วยมาโคตรไกล นึกว่าเป็นโซโลสงสัยต้องเปลี่ยนไปใช้3ดาบซะแล้ว ในที่สุดเราก็มาถึงเกาะฟูจิโทระสักที หลังจากที่ล่องเรือมาโคตรนานได้เวลาเตรียมตัวฟาร์มกันต่อผมจึงมารับ quest ที่เกาะฟูจิโทระ quest ของมันให้กำจัดไอ้พวกลูกกระจอกทั้งหมด4ตัวเอง ทำการลากมันมาโดยใช้พลังของผลน้ำแข็ง ลากมารวมกันกระจุกเยอะๆแล้วก็ให้มันติด bug ที่กำแพง หลังจากที่มันติด bug ที่กำแพงแล้วเราก็ทำการสาด skill ใส่มันไม่หยุด ยิงไปเรื่อยๆ ผมก็ทำการฟาร์มมอนพวกนี้ไปเรื่อยๆ เราต้องฟาร์มให้ถึงเลเวล190เพราะว่าเลเวล90เราสามารถรับ quest สู้ฟูจิโทระได้ ฟูจิโทระมันให้ของดีมาก ซึ่งผมโคตรอยากได้เลย hoverboard ทำการฟาร์มไม่หยุด ฟาร์มไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ฟาร์มไปเรื่อยๆปล่อย skill ไม่พัก ในที่สุด ผมก็เลเวล190แล้ว ใช้เวลาไปโคตรนาน ในที่สุดก็190สักที หลังจากที่เราเลเวล190เราจึงเดินมาข้างหลังเกาะ กะว่าจะมารับ quest สู้ฟูจิโทระสักหน่อยแต่ปัญหาก็คือ quest ไอ้ฟูจิโทระมัน bug รับไม่ได้ รับยังไงก็ไม่ขึ้น quest แม่งเอ่ย อะไรวะเนี่ย แต่แน่นอนการสู้บอสเราสู้คนเดียวไม่ได้อยู่แล้วในระหว่างที่รอทีมงานคุณภาพมาก็ขอลองเชิงมันสักหน่อยแล้วกันทำการยิงไกลตอดไป ฟูจิโทระมาทำการเรียกอุกกาบาตออกมาเรียกออกมาใส่เราซะด้วย โอ้โห skill แม่งโคตรอลังการ ขนาดบินหลบยังหลบไม่พ้น โอเคเลิกรอทีมงานดีกว่า หลังจากที่ทีมงานเรามากันแล้วก็พร้อมเข้าไปลุยกันทันที ทีมงานเราก็ได้ทำการเปิดมันก่อนแล้วมันก็ได้อุกกาบาตมาเรากะว่าจะเข้ามาแจมแต่ไม่พ้นอุกกาบาตมันตีเรากระเด็นซะก่อน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไอ้บอสฟูจิโทระก็คือ บอสมันไม่ได้เก่งมาก แต่ลูกน้องมันเก่งมาก ทุกครั้งที่เราจะใช้ skill ใส่บอสไอ้ลูกน้องมันมาขัดจังหวะ skill เราตลอด แล้วลูกน้องมาตีโคตรแรง โดนขัด skill ไม่พักและที่สำคัญมันฆ่าเราด้วย หลังจากเกิดใหม่ก็มาสู้ต่อ แต่ปัญหาเดิม ลูกน้องแม่งไม่ยอมหยุดจริงๆกลับมาใหม่คราวนี้โชคดีที่ทีมงานของเราจัดการลูกกระจอกไปหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ฟูจิโทระคนเดียวเราทำการ stun แช่แข็งมันและทีมงานเราก็ใช้ดาบ stun มันต่อหลังจากนั้นก็นัวมันได้ งัดทุก skill ที่มียัดใส่หน้ามันต่างคนต่างช่วยกัน stun มันไปเรื่อยๆอย่าให้มันได้ขยับ แต่พอฟูจิโทระมันหลุด stun มาได้มันก็ทำการใช้ ulti เรียกอุกาบาตมาอีกแล้ว ซึ่งไออุกาบาตบ้านี้แม่งโคตรแรง เล่นเอาเรากระเด็นตายเลือดเหลือหนึ่งกันเลยทีเดียวเชียว แต่ปัญหาคือไอ้หมอนี่มันไม่ยอม มันเดินดุ่มๆเข้ามาหาเราก็เรียบร้อย กว่าจะฆ่าได้ตายไป3รอบแล้วนะเนี่ย แม่งเอ่ย ฉุดไม่อยู่จริงๆเลย เราก็กลับมาสู้กันต่อ ช่วยกันสู้ไปเรื่อยๆ พลังมิตรภาพมันต้องกำจัดบอสได้สิวะ สู้ไปเรื่อยๆทำการโดดหนีทำการฟันงัดทุก skill แล้วก็อุกาบาตมันมาอีกแล้วที่สำคัญคือเรานอนอยู่อุกาบาตแม่งซ้ำศพด้วย แต่ก็ถือว่าโชคดีที่รอบนี้มันไม่มาฆ่าเราเราทำการแช่แข็งมันพร้อมกับพวกลูกกระจอก ใช้พลังโจมตีทั้งหมดฟันดาบฟาดฟันใส่มันไป เรียกน้ำแข็งออกมา สู้ไปถอยไปเข้าไปเรื่อยๆตอนนี้มันใกล้ตายแล้วเลือดมันแทบจะมองไม่เห็นแล้ว มันดิ้นรนเฮือกสุดท้าย ได้เวลาปิดชีพฟูจิโทระได้ เรียบร้อย ในที่สุดก็ฆ่ามันได้ แต่ก็ไม่ดับซ้วนติดอะไรเลย แม้เงยขี้เหนียวชีพหาย หลังจากนั้นทีมงานคุณภาพก็เลยชวนเราไปลง dungeon กิจกรรมวาเลนไทน์มันสามารถให้ของเรามากมาย ผมก็เลยไม่รอช้าลุยทันที เอาล่ะครับเราเข้ามาอยู่กันใน dungeon วาเลนไทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วภารกิจของ dungeon นี้ก็คือเราต้องเคลียร์ monster เป็น wave มันจะมีทั้งหมด8 wave ซึ่ง2 wave สุดท้ายจะเป็นบอสของทั้ง2ตัว ถ้าเราฆ่าบอสได้ก็มีโอกาสได้ของโคตรดีเรากับทีมงานคุณภาพก็ทำการจัดการพวกลูกกระจอกแบบนี้ไปทีละ wave ทีละ wave จัดการไปเรื่อยๆในที่สุดก็มาถึงบอสตัวแรกสักทีมันคือบอสลีโอซึ่งไอ้บอสตัวนี้มันใช้พลังพิเศษของพ่นไฟ แล้วท่าไม้ตายของมันก็คือเรียกดวงอาทิตย์ออกมาเราทำการกดเทคไคไว้ทันถือว่ากันได้ โชคดีจริงๆเชียว เรากับทีมงานคุณภาพก็ทำการสู้มาแบบนี้ไปเรื่อยๆทำการขัด skill มัน อย่าให้มันใช้ skill ได้เพราะ skill ของไอ้หมอนี่มันแรงมาก แม้เงยเลือดเหลือหนึ่งไม่พักพอฟื้นขึ้นมากะไปใช้ skill ใส่มันก็เลือดเหลือหนึ่งอีกแล้วแม้เงยไม่ได้ขยับเลยใช้ skill ทั้งที่ตัวเองตายโคตรโหด แต่โชคดีที่ทีมงานของเรานั้นโหดกว่า3คนลุมสกรรมหรือใช้ดาบในที่สุดบอสมันก็ตายและเราก็ drop ทั้งชุด drop ทั้งปีกซะด้วย ถือว่าวันนี้ดวงมาได้เวลาไปต่อไป ขับจักรยานชนบอสตัวสุดท้ายขับป่วนมันไปเรื่อยๆเรียบร้อย แม้งเอ่ย จักรยานหายเลย โอเคกลับเข้าสู่โหมดจริงจัง เราทำการใช้ skill ช่วยเขาสู้บอสไปเรื่อยๆ ใช้ทุก skill เท่าที่เรามี Ice Age แช่แข็งมัน แล้วก็เรียกดาบออกมาฟาดฟันใส่มัน ในที่สุดตอนนี้เลือดมันเหลือครึ่งหลอดแล้ว ซึ่งไอ้บอสตัวนี้ก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากสักเท่าไหร่ แต่ทันทีที่ไอ้บอสตัวนี้เลือดเหลือครึ่งหลอด มันทำการใช้ท่าไม้ตายออกมา ซึ่งเรียกอะไรออกมาไม่รู้อุกาบาตออกมาเยอะแยะไปหมด เล่นเอาเรากระเด็นไปกระเด็นมาทีเดียว ผมก็ได้ทำการล่อไอ้บอสตัวสุดท้ายตัวนี้มาที่ซุ้มประตูหนึ่ง ล่อมันเข้ามาติดกับ หลังจากที่มันเข้ามาทีมงานคุณภาพของเราก็อัด skill ใส่หน้ามัน เราจึงไม่รอช้าพุ่งเข้าไปอัด skill ใส่มันด้วย ใช้ทุก skill งัดทุก skill ที่มียัดใส่หน้ามัน ต่างคนต่างงัดไม่หยุด ในที่สุดเราก็ฆ่ามันได้ แต่ก็ไม่ได้สู้เล่นอะไรเหมือนเดิม ทีมงานบอกว่าชุดนี้แม่งโคตร rare เลยครับพี่ โอกาสได้น้อยมาก แต่ทีมงานคุณภาพของเราได้ผลมาหนึ่งผล ซึ่งมันก็คือผลสปิน ช่างมันเก็บไปเถอะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยสำหรับ GrandPiece ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า เจอกันครับ